คำสัญญาว่าจะรอรอเธอดังรูปปั้นของยาก็ไปซื้อท่อประกอบป่านนั่นแหะนะครับแล้วก็ไปแล้วก็ไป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 ก็ป็ไปก็ไปก็ไป pretty much like this.